จังหวัดนนทบุรีครอบครัวเกี่ยวพงษ์พิพัฒน์มอบทุนการศึกษาเรียนดีแต่ยากจนในเขตพื้นที่บางศรีเมืองอย่างต่อเนื่อง ครั้งที่ 4 ณ โรงเรียนวัดปราสาท ปราสาทพิทยา ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์ หรือดร.ประธานชาติ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำคณะกรรมาธิการการศึกษา การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภา พร้อมด้วยคุณสิริโชค เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์ คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมือง คุณฉัตรชัย เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์ ที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรปลายบาง และพันตำรวจโทเศรษฐหารเศรษฐภากร รองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางศรีเมืองลงพื้นที่มอบทุนการศึกษาให้แก่เด็กเรียนดีแต่ยากจน ในเขตพื้นที่บางศรีเมืองจำนวน 10 ทุน เป็นที่ชื่นชอบและดีใจของเด็กๆ พร้อมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ด้านดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์ หรือดร.ประธานชาติ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำกรรมาธิการการศึกษาการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรมวุฒิสภากล่าวเสริมว่า วันนี้เป็นวันดีได้นำครอบครัวเกี่ยวพงษ์พิพัฒน์มามอบทุนการศึกษา ให้แก่เด็กเรียนดีแต่ยากจนในเขตพื้นที่บางศรีเมือง เป็นโรงเรียนที่ 4 แล้วที่กระผมได้มอบทุนการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และวันนี้ได้มามอบทุนโรงเรียนวัดปราสาท ปราสาทพิทยาจำนวน 10 ทุนให้แก่นักเรียนที่เรียนดี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ปกครอง ในการใช้จ่ายต่างๆ เนื่องจากราคาข้าวของแพงขึ้น กระผมและครอบครัวอยากจะเป็นส่วนหนึ่งคอยช่วยเหลือดูแล เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ปกครองนักเรียน นอกจากนี้กระผมยังมอบเงินสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันจำนวน 5,000 บาท ให้กับโรงเรียน โดยมีนายเอกภัย แก้วหอม ผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาและรองผู้อำนวยการ พร้อมคณะครูร่วมรับมอบ และทางครอบครัวเกี่ยวพงษ์พิพัฒน์ได้เล็งเห็นการศึกษาของเด็กมาโดยตลอด พร้อมและสนับสนุนการศึกษาของเด็กๆ ที่เรียนดีแต่ยากจน โดยจะมอบทุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในเขตพื้นที่บางศรีเมือง ซึ่งเป็นพื้นที่ของบ้านกระผมเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน นอกจากนี้กระผมยังลงพื้นที่พร้อมผู้อำนวยการโรงเรียนดูแลแปลงผักโคกหนองนาที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้น และได้พูดคุยทางผู้อำนวยการ เพื่อจะหาทางช่วยเหลือสนับสนุนโครงการโคกหนองนา ให้ดีและสมบูรณ์ที่สุด ส่วนโรงเรียนที่ 5 จะเป็นโรงเรียนอะไร จะไปมอบทุนที่ไหน ให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจน คอยติดตามตอนต่อไป ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้
ผมดร.สิทธิศักดิ์ เจียวพงษ์พิพัฒน์นะฮะ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ประจำคณะกรรมาธิการการศึกษาและอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมของวุฒิสภานะฮะวันนี้ก็เป็นวันดีที่ได้มามอบทุน ให้กับทางโรงเรียนวัดปราสาทวันนี้ก็มีท่านผอ.เอกชัยนะฮะมา เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของโรงเรียน ในนามตัวแทนของโรงเรียนวัดปราสาทนะก็ยินดีที่เราจะมามอบทุนในครั้งนี้ให้กับทางโรงเรียนและมอบโครงการอาหารกลางวันให้อีกหนึ่งทุนนะฮะก็โรงเรียนนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แต่คุณภาพของ อาจารย์ทุกท่านผมว่าคับแก้วโดยเฉพาะท่านผอ.ที่มาเนี่ยท่านมี อุดมการณ์นะที่จะพัฒนาโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้ให้เป็นโรงเรียนที่ทันสมัยดียิ่งขึ้นก็ในนามของผมนะท่านรองเศรษฐหารนะเศรษฐอากรแล้วก็นายฉัตรชัย เจียวพงษ์พัฒน์แล้วก็นายสิริโชค เจียวพงษ์พัฒน์ก็ยินดีที่จะ มาเป็นสะพานบุญทำบุญมอบทุนการศึกษาให้เด็กที่โรงเรียนนี้นะฮะยินดีมากครับวันนี้แล้วก็ได้เยี่ยมชมโครงการโคกหนองนาที่ทางผอ.เป็นผู้จัดทำก็ ดูแล้วอาจจะต้องมีการปรับปรุงเป็นบางส่วนก็ได้บอกท่านผอ.แล้วว่าไม่เป็นไรเรามีงบเร่งด่วนให้ นะฮะก็ต้องให้ท่านผอ.ทำโครงการมาเดี๋ยวยินดีที่จะสนับสนุนโครงการนี้ต่อ จากการมอบทุนนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ คุณครูอาจารย์และเด็กนักเรียนทุกท่านที่มา ในครั้งนี้ในกิจกรรมของการมอบทุนขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมผอ.เอกไทยแก้วหอมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปราสาทปราสาทพิทยา นะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านดร.สิทธิศักดิ์เจียวพงษ์พิพัฒน์พร้อมทั้งบุตรทั้งสองท่านและทีมงานที่ได้มีโอกาสมามอบทุนอันสำคัญยิ่งกับเด็กๆและกับโรงเรียนวัดปราสาทของพวกเรานะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าอยู่ใน เขตที่คนมองไม่ค่อยเห็นแต่วันนี้โอกาสดีท่านมองเห็นก็ถือว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนและเด็กๆด้วยนะครับขอบคุณณโอกาสนี้ครับผม
ครับ ได้ครับ นะครับ
สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี